วันนี้มิ้นจะชวนมาทำเมนูสุขภาพที่มีสารพัดผักแถมยังดีต่อสุขภาพ เอาไว้เป็นไอเดียนำไปทำบุญในวันออกพรรษาที่ใกล้จะมาถึงนี้ค่ะ และในส่วนของสารพัดผักนะคะ ก็จะมีหอมใหญ่พริกหยวกพริกชี้ฟ้า แตงกวามะเขือเทศ สับปะรด และกระเทียมสับ แล้ววันนี้ก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยสะตอ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ และอย่าลืมวัตถุดิบสำคัญในการผัดเปรี้ยวหวานของเราให้มีความกลมกล่อมและรสอร่อยขึ้น ตั้งกระทะเติมน้ำมันนำกระเทียมสับลงไปผัดให้หอม หลังจากนั้นตามด้วยสันคอหมู ในส่วนของเนื้อสัตว์ก็สามารถเลือกได้เลยตามใจชอบ เราจะผัดหมูแค่พอสุก หลังจากนั้นก็จะใส่ผักรวมที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ในขณะผัดนะคะ มิ้นก็จะผัดไฟแรงผัดให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะมาปรุงรส ในส่วนของการปรุงรสก็จะมีพริกไทย น้ำส้มสายชู น้ำตาล ซอสหอยนางรม และน้ำเปล่าสักเล็กน้อย และมิ้นจะเพิ่มซอสพริกเผ็ดน้อยตราภูเขาทองลงไป เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม รสชาติอร่อย และสีสันสวยงาม และตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเราจะเคี่ยวสักเล็กน้อยนะคะ ให้ความหวานจากสับปะรดออกมา และผักสลดอีกสักหน่อยก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟค่ะ ได้เมนูผัดเปรี้ยวหวานหมูใส่สะตอ ที่สีสันสวยงามแถมดีต่อสุขภาพ และสำหรับวันออกพรรษาที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีเมนูในใจ มิ้นขอแนะนำเมนูนี้เอาไว้
ที่รับรองว่าทำกันได้แบบง่ายๆ แถมรสชาติถูกปากด้วยค่ะ